เก้าแต้มเท่ากับสุพรรณบุรีนะครับ ในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่อันดับ หนึ่งถึงแปด อยู่ในโซนใกล้ๆเคียงกันนะครับ
บอลลงพื้นเป็นอาร์มี่ได้ หาเขาจบมาทางของดิโอโก้ทักทายฮัสซัน
ดูจากภาพ มุมหลังประตูครับแต่งได้มาชนะขยับขยับฉีกหาช่องให้ครับลองส่องไกลเช็คฮัสซันดูครับ
อาวินไหลมีตัวโฉบมีมาชนะโฉบอาครับมาชนะโฉบแล้วปัดเปิดมาเสาสอง ยังไม่ไปไหนไกล ดิโอโก้มาไม่ทัน สัญญาณมา โค้งเสาแรกเปลี่ยนหนาไป
ดูซ้ายของธีทรปั่นมาเสาแรกครับ ยังหันหลังให้ปากประตูอยู่เลยครับดิโอโก้เสยตรงนี้ <laughs> นี่กะจะเสยเสยเข้าเสาไกลเลยครับ
ไหลมาขวาธนาวินเลงแล้วตักตักก็โดนดักไว้โดยดาวุฒบอลไม่ไปไหนไกลบอลจังหวะสองแถวสองโฉบมาของสุดเชานุดนุ่มโอ้โห
โอ้โหดูครับมาอีกชุดหนึ่งของทางบุรีรัมย์แล้วดูสุชาวครับดอดมาพักได้แล้วยิงซ้ายครับ บอลมันไม่ตีตัวฮัสซันดูครับ พักด้วยช่องท้องแล้วยิงบอลไม่มุมเท่าไหร่ครับฮัสซันล้มตัวคว้าสบาย
น่า จะเป็นจังหวะได้ยิงแบบเข้ากรอบครั้งแรกของบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ครับ
ยังศูนย์ศูนย์
ก็ยังถอยกลับมาปักหลักได้เร็วนะครับโกสุกิเมื่อสักครู่
บอลยาวของทางบุรีรัมย์บ้างโฉบมาของดิโอโก้
โอ้โหบอลโอ้โหดูบอลยาวๆจากครึ่งสนามครับจากเส้นกึ่งกลางสนามดูซ้ายยิงขวาครับโอ้โหบอล นี่กะยัดไส้ใส่ฮัสซันซันนี่ยังไงก็รับไม่ได้เลยแบบนี้ครับแต่บอลกดไม่ลงครับ
เออร์เนโต้จังหวะสองอาร์มี่รอจังหวะอย่างนี้อยู่หาฮิราโนะยกข้างในได้หนีชิติพัฒน์อาครับแล้วก็ซัดเสาแรก ศิวรักษ์ต้องทิ้งตัวขวางบ้าง
ก็ได้ลองลุ้นจบจากระยะไกลดูบ้างครับ ฮิราโนะตัดในแล้วก็ซัดขวาตรงนี้ศิวรักษ์ก็ ล้มเช็คมาเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับแม้ว่าดูจากทิศทางบอลแล้วนี่จะไม่ดูเหมือนจะไม่ตรงกรอบก็ตามครับเตะมุมของอาร์มี่ แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับเกมระหว่างบุรีรัมย์กับอาร์มี่เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
อีกสี่สิบห้านาทีเลยครับ มาดูว่า บอลอยู่ที่ดิโอโก้ให้ สุดเช้าไหลอ่ะเที่ยวเขาไหลต่อมาที่ณฤพล
มาเจาะในพื้นที่ของชิเปาที่เมื่อสักครู่เติมสูงขึ้นไปเนี่ยนะครับ แต่งขวาแล้วก็เอี้ยวยิงซ้ายครับของนฤพลแต่บอลหลุดไปเยอะ
ก็ยังศูนย์ศูนย์ยังขึ้นนำไม่ได้ครับบุรีรัมย์ ธีรทรมีเวลาได้รอ รอไหลให้กับมาชนะถึงเส้นหลังแล้วตวัดมาเท่าสองนั่นลือพลโอ้โห
สุดเส้นหลังแล้วไปสุดเส้นหลังตลอดด้วยครับบอลของบุรีรัมย์ดูครับขยับตรงนี้ไม่ล้ำครับโอ้โหแนวรับของ อาร์มี่มีช่องให้เจาะตลอดและคนเดียวเลยครับนฤพลทิ้งตัวมงแต่กดไม่ลงครับนฤพลดูครับทิ้งมาแล้วโอ้โหบอลหลุดไปเยอะเลย
เพราะว่ามาเชน่า ป้อนและป้อนอีกแล้วครับ
ครับ
เพื่อนยังจบกันไม่ได้ ลูกเตะมุมโดยธีรทรมาเสาแรกเปลี่ยนโกสิกิเสาสองโดนเสากระชอกโอ้โหดูนะครับ
โอ้โหดูจังหวะที่น่าได้ของบุรีรัมย์ครับจากลูกเตะมุมครับบอลโค้งมา โอ้โหโฉบเสาแรกของโกซุกิครับว่าแล้วบอลมาชนเสาสองครับไม่ได้ประตูขึ้นนำดูครับโฉบมาปาดบางๆในฮัสซันมองอย่างเดียวแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ประตู โอ้โห บอลไปแม่นแล้วไปแม่นเสาครับโกซุกิ
เก็บให้ดิโอโก้ ฝากมาที่สิทธิโชคหักมาเลือดโดนแย่ที่เราได้ซะก่อนโอ้โหเป็นแต่เตะมุมใหม่ครับบุรีรัมย์เร่งหนักเลยครับ
แต่ประตูแรกก็ยังไม่ได้ครับดูตรงนี้ไม่มีธงล้ำหน้าแล้วหักเข้ามาข้างในโอ้โหบอลสุดท้าย เหมือนจะโดนอนาวิน ดูภาพหลังประตูเหมือนน่าจะ สุดท้ายน่าจะโดนอนาวินจูจีเนี่ยดูผู้ตัดสินว่ายังไงอาใช่ครับไปรู้ตั้งแต่ขึ้นมาครับ
อ๋อ ครับพอสั้นๆตรงนี้ได้เปรียบครับมาชนะหาช่องไม่มีดิโอโก้ทางขวาทางขวาดอดขึ้นมาของณฤบดินทร์โอ้โหโดนเสา
การสอดการทะลุขึ้นมาแบบนี้ครับขึ้นมาแล้วได้จบด้วยครับดูครับ ไม่ล้ำหน้าครับแล้วใส่เต็มๆครับชนเสาโอ้โหเกือบได้นำนี่เสาสองข้างนี่ชนหมดหมดแล้วครับบุรีรัมย์
แล้วทีนี้จังหวะสวนของนวัดสวนไม่ได้มาติดจักรพันธ์เข้าในมาจังหวะของทางติดโชคให้กับมาเชน่า ก่อนมาให้ธีรทร วนกันใหม่ครับ จักรพันธ์ ไหลที่ว่างธีรทรหาครับมีพื้นที่ จ่ายเรียดย้อนมาให้กับมาเชน่า โอ้โหอุตส่าห์บรรจงแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยวดูว่าน่าจะติดตัวบล็อกของอาร์มี่ที่ยืนอยู่ด้านหน้าฮัสซันซันนี่ครับมีอยู่สองคนครับนี่กาปั่นอ้อมเลยนะครับดูหักกลับมาโล่งๆมาชนะแต่งใครเอ่ยโอ้ยสองคนตรงนั้นอาจจะเป็นดาวุฒก็ได้ครับ อาจจะเป็นบั้นท้ายของดาวุฒครับโอ้โห ไม่รู้จะเตะอะไรดีแล้วครับหัวอากาศไว้ก่อนครับกาม่า ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โหบุรีรัมย์เตะมุมเลยครับลุยต่อของเจ้าถิ่น
สัญญาณมาแล้ว ตัดมาได้โขกย้อนดูก็ติดตัวโอ้โหเอเนโต้ไปคุมเสา
น่าจะติดเออร์เนสโต้ครับเจ้าตัวกระตุ้นเพื่อนว่าขม้อเลยครับดูครับติดเนี่ยครับยืนคุมเส้นอยู่ใช้อกพักได้ก่อนแล้วหัวทิ้งก่อนครับเออร์เนสโต้ โอ้โห
จิ้มแล้วจะสวนแล้วครับทางบุรีรัมย์โดยดิโอโก้ล็อกเข้าในทางซ้ายธีรทรไปแล้วครับดูจังหวะนี้ของทางธีรทรบุญมาทัน
จังหวะเข้ามารับบอลสืบเท้ามาเหมือนถึงบอลแล้วครับดูธีราทรครับพอแต่งปุ๊บแล้วมันไกลตัวแล้วยิง
<laughs> ข้างหน้ามีใครฮิราโนะย้อน ทศวรรษดึงจังหวะหลอกได้ซ้ายซ้ายครึ่งใหม่อาครับจอนี้ของทางทศวรรษ
ว่าเป็นพวกจอมส่องไกลอยู่แล้วครับ มีปืนยาวอาวุธหนักอยู่ในมือหมุนแล้วยิงครับว่าหมุนซ้ายหมุนขวาจนทั้งได้ส่องแต่ว่าบอลหลุดกรอบครับ ขวาของทศวรรษ ซัดไปแล้วสามประตูนะครับในฤดูกาลนี้ทศวรรษลิมวรรณเสถียร
เปิดเข้าในดิโก้พักพักแล้วงัดลูกนี้ติดมือติดมือคาบาลิกแล้วมีตัวเติมหาโอกาสทองโอกาสทองแล้วต้องมาฮัสซัน super save โอ้โห ลูกนี้บอกว่าเหลือเชื่อเลยครับ
ตลอดทั้งเกมลูกกลางอากาศเขาออกมาตัดได้หมดเลยดูครับตรงนี้ มาชนะหาช่องเจอเอาแบบจ่อๆติดมือซ้ายครับโอ้โห ไม่ได้ครับ ยังไงก็ไม่ได้ครับเกมนี้บุรีรัมย์ครับเกมรับของอาร์มี่จุดแบบอยู่หมัดเลยครับ
ธนพัฒน์หนีได้เอาละครับ หาเพื่อนหาให้ที่คายได้ทางขวา เอาดูจังหวะนี้หลุดเดี่ยวมาจังหวะอย่างนี้ของทางอาร์มี่โอ้โห โอ้โหบอลถางหน้าเป่าตัวแบบ ไม่ได้ทุ่มแล้วแล้วก็จบเกมเป็นว่าอาร์มี่มาแบ่งแต้มจากบุรีรัมย์ไปได้ครับ
โอ้โหเสมอ ศูนย์ศูนย์ แบบสุดมันครับถ้าจะหา Man of the Match ในเกมนี้ มาได้คุยเรื่องของฮัสซันซันนี่กันยาวเลยครับเกมนี้เหนียวจริงๆครับสำหรับฮัสซันซันนี่ผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติสิงคโปร์ครับจบเกมบุรีรัมย์เสมอกับอาร์มี่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ
ครับแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ